เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Weed Shop part ที่ เจ็ด กันแล้ว ลูกค้าทำอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยจะเดินเบียดกันทำไมเนี่ยเดินแซงคิวกันหรือไงเนี่ยอ่ะขายให้ขายให้ครับอันนี้อ่ะขายให้ก่อนละกันแล้วก็คนนี้ขายให้โอเคเรียบร้อยเอ้ยพืชเราพืชเรามีเชื้อราขึ้นแล้วเนี่ยเรามียาแก้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราซื้อยาก่อน <laughs> มาถึงก็วุ่นวายตั้งแต่เปิด part เลยเนี่ยซื้อมาสักสี่อันแล้วกันนะสามร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวเอาเป็นส่งเร็วแล้วกันนะส่งด่วนอันนี้ออเดอร์มาเลยโอเคเรียบร้อยได้ของมาแล้วแล้วก็เอามาแก้เลยอันนี้ทำไมมันขึ้นบ่อยจังเลยในช่วงนี้เปิดมาถึงก็วุ่นวายเลย <laughs> เปิดมาถึงก็วุ่นวายเลยในร้านเรารู้สึกว่าตอนนี้ร้านเรานี้มันแบบเริ่มวุ่นวายแล้วนะเราก็เลยคิดว่าจะเอ้ย แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เขาซื้อบุหรี่เราไปเหรอเขาซื้อบุหรี่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองไปนะ ยู เค ชีสเนี่ยราคาแพงมากเลยนะเมื่อกี้นี้อ่ะเปิด part มาก็ขายออกเฉยเลยเมื่อ part ที่แล้วนี่คือแบบยืนขายตั้งนานไม่มีใครซื้อเลย ทำไมคนมาไม่หยุดเลยเนี่ยวันนี้เราว่าเราจะจ้างลูกจ้างหน่อยดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ร้านเรามันวุ่นวายแล้วเนี่ยเราอยากจะจ้างลูกจ้างสักหน่อยคือว่าตอนนี้เราเวลเก้าแล้วไงมันก็เลยมีลูกจ้างปลดล็อกมาแล้วนะลูกจ้างก็คืออันนี้นี่ไงลูกจ้างของเรา ลูกจ้างคนนี้เลเวลหนึ่งนะเออต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยสิบบาทต่อวันด้วยนะคนนี้เดี๋ยวเราจ้างเลยก็ได้มั่งเราจะได้งานไม่ค่อยหนักนะอ่ะนี่เราจ้างมาเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะคือเราเลือกให้ไปทำงานได้เหรออันนี้คืองานโปรโมเตอร์ก็คือแบบโปรโมทร้านนะแล้วอยากให้มาขายของมากกว่าเอามาขายของแล้วกันนะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ manager คือจัดร้านเหรอเออเดี๋ยวเรามาขายของแล้วกันนะเพราะเราขี้เกียจขายเองเนี่ย <laughs> เราขี้เกียจขายเองไงแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อนี่คือจ้างให้มาปลูกพืชได้ด้วยใช่ไหมเออแต่เราให้มาขายของแล้วกันนะโอเคอันนี้คือเราจ้างเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าอ่ะเอออยู่ไหนอ่ะยังไม่มาเหรอ หรือว่าไงมาหรือยังเอ้ยนี่ไงลูกจ้างเราสวัสดีครับโอ้โหผอมแห้งเลยนะเนี่ยคนนี้ <laughs> ก่อนจะมาทำงานนี่กินข้าวหน่อยไหมเนี่ยทำไมผอมแห้งขนาดนี้ล่ะเดี๋ยวเรามาดูฝีมือการทำงานของลูกจ้างเราดีกว่า ไหนคิดเงินให้ลูกค้าหน่อยสิ นี่เป็นไงคิดเงินได้อยู่นะไม่ไม่ช้ามากอะแต่รู้สึกว่าจะมีค่าอะไรลดลงด้วยอะ มีค่าอะไรลดลงด้วยเหรอรู้สึกว่าเราจะให้ของคนนี้ได้ด้วยเนี่ยเอาของเติมแรงหน่อยไหมเพื่อน <laughs> เออเดี๋ยวเราทำของให้ก็ได้มา ลูกจ้างเราจะได้แบบมีแรงทำงานสักหน่อยทำอันใหญ่ให้เลยเนี่ยอันมันเริ่มเลยนะอันนี้เนี่ยโอเคนี่เรียบร้อยแล้วก็เอานี่ไปสิผมเอาของมาให้น่ะปึ๊บนี่โอเคให้เรียบร้อยนี่ไงเพิ่มแรงเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ความสุขเพิ่มมาเป็นยี่สิบสามเอ้ยทำงานด้วยนะอุ้ยอย่าพ่นอย่างนี้สิ <laughs> มาพ่นใส่หน้าเฉยเลยเนี่ยคิดเงินให้ลูกค้าด้วยเอ้ยแล้วทำไมลูกค้าเดิน moonwalk อีกแล้วเนี่ยคุณลูกค้าครับอย่าแซงคิวกันครับโอ้โห เดินเบียดกันไม่หยุดเลยเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้พืชใหม่เราใกล้หมดแล้วนะเดี๋ยวเราปลูกเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวสั่งเพิ่มก่อนเอ้ยเรามีอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะ เอออ๋อนี่เรามีอยู่แล้วนะเอ้ยไม่ใช่ดิยังไม่มีเราไม่มีพืชใหม่นะเดี๋ยวเราจะต้องสั่งเพิ่มไปอันนี้สั่งมาสักสิบสองอันเลยแล้วกันนะนี่สิบสองอันไปเลยแล้วก็น้ำยาคุณภาพเรามีหรือเปล่าเนี่ยน้ำยาคุณภาพโอเคมีอยู่สิบหกขวดนะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแล้วก็ส่งอันนี้เก้าสิบวิอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้รู้สึกว่ากระถางเราพังหรือเปล่าเนี่ยกระถางอ๋อกระถางเราพังเรียบร้อยแล้วนะเออถ้างั้นเราทำลายทิ้งไปเลยแล้วกันอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนี่ทำลายทิ้งไปเลยเราจะเปลี่ยนเซตใหม่ให้หมดเลยแล้วกันนะนี่อันนี้เราซื้อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราปลูกพืชเลยแล้วกัน เป็นอันนี้ปลูกเข้าไป นี่ปลูกให้หมดเลย ตอนนี้เราก็แค่ทำหน้าที่ปลูกพืชนะ เพราะมีคนขายของให้เราแล้ว ถ้าต้องการของอีกบอกเราได้นะคนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาของมาให้จะได้มีความสุขนะ เออเดี๋ยวตอนนี้เราซื้อกระดาษไหม ซื้อกระดาษมาทำแบบบุหรี่ดีกว่านะ ซื้อมาสักสามสิบอันเลยแล้วกันนะ อันนี้เก้าสิบบาท แล้วก็เอออันนี้ด้วยที่แพ็กเกจนะ อู้สี่ร้อยห้าสิบเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรตังเราถึงอยู่แล้วนะ อันนี้สั่งมาเลยเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ของอันนี้มาส่งเรียบร้อยแล้ว นี่เก็บมา เอ้ย มีแมงมุม มีแมงมุมขึ้นพืชเรา อันนี้เราต้องแก้ด้วยน้ำยานะ น้ำยาก็คืออันนี้ อ่ะแก้เลย อยู่ๆก็มีแมงมุมขึ้นมาเฉยเลยเนี่ย แต่เรามีของแก้เราไม่ต้องห่วง แล้วก็เมื่อกี้เราซื้ออะไรมา ทำไมความจำเราสั้นจังเลย <laughs> เราซื้อพืชมาใช่ไหมน่าจะซื้อพืชมานะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราของเติมเชลฟ์เราก่อน นี่เติมเข้าไปโอเคเรียบร้อย รอให้ลูกค้ามาซื้อนะ อันนี้เราว่าเก็บเข้าตัวไปดีกว่านะ ลูกค้าน่าจะไม่ซื้อตรงนี้ พอดีว่าเรามีบุหรี่เยอะนะ ขายดีด้วยนะ <laughs> ขายไม่ดีหรอกแต่ราคาแพง นานๆจะขายออกสักอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ปลูกพืชก่อน เป็นพืชอันใหม่อันนี้ รดน้ำเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเติมปุ๋ยด้วย อุ๊ย กดผิด ไม่นะ <laughs> เสียไปเลยสองร้อยกว่าบาท โอ้โห จบเลย กดผิดนะ ไปเผลอใช้เฉยเลยเนี่ย โอ้โห สองร้อยกว่าบาทเลยนะ เดี๋ยวเราซื้อใหม่ก็ได้ <laughs> ซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะ โอ้โห แต่เสียดายตังค์มากเลยอะ สองร้อยกว่าบาทเลยนะเมื่อกี้อะ ไม่น่ากดผิดเลยเราเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อมาอย่างละสี่แล้วกันนะ อันนี้ซื้อมาสี่ แล้วก็อันนี้ซื้อมาสี่ โอเค เท่านี้ก็พอแล้วนะ เจ็ดร้อยบาทเลยเนี่ย เดี๋ยวสร้างเป็นส่งช้าแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น อันนี้อ่าโอเคเรียบร้อย เปลืองตังค์จัง <laughs> รู้สึกเปลืองตังค์จังเลยเนี่ย แล้วก็นี่ของมาส่งเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้เราว่างมากเลยนะเนี่ย พอมีลูกจ้างนี่เราว่างงานทันทีเลย แต่ก็ดีแล้วแหละ เพราะเราจะได้มานั่งพันอันนี้ไง เดี๋ยวเราจะพันเป็น ยู เค ชีแล้วกันนะ เพราะว่ามันราคาแพงดี เราคิดว่าน่าจะอีกสักพักเลยนะ กว่าเราจะมีตังค์ไปอัปเกรดร้านได้เนี่ย อัปเกรดร้านมาตั้ง สองหมื่นเนี่ย แต่ตอนนี้มี สองพัน อะ <laughs> เอา สองพัน ไปก่อนได้ไหมเฮ้ย ตอนนี้พืชเราโตเรียบร้อยแล้ว เก็บก่อนเดี๋ยวแบบเชื้อรามันขึ้นนะ อันนี้เก็บมาเก็บมาโอเคเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราปลูกซ้ำไปเลยแล้วกัน อันนี้อ่ะปลูกซ้ำเข้าไป ปลูกเข้าไปเลย นี่โอเคเรียบร้อยแล้ว เออ แล้วก็มานั่งพันกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราคงต้องหาตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะ สองหมื่นนี่ขายของหมดร้านยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย ใช้ของเยอะมากเลยนะ สองหมื่นเนี่ย อันนี้อ่าโอเคเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่แค่นี้ก็น่าจะเยอะแล้วนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาแพ็คเลยแล้วกัน บุหรี่เรานี่ลูกค้าซื้อบ้างไหมเนี่ย มีใครซื้อไหมเอ้ยมีคนซื้ออยู่นะ เดี๋ยวเรามาเติมเชลฟ์ก่อน เติมเข้าไปนี่โอเคเรียบร้อย ถ้ามีเชลฟ์เยอะๆน่าจะดีนะเนี่ย เราจะได้แบบวางได้หลายๆอันนะ เอาหมดแล้วเหรอ หมดเร็วจัง <laughs> เพิ่งแพ็คไปทันไรหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพันไปแจกให้นักท่องเที่ยวด้วยดีกว่านะ เราจะได้โปรโมทร้านไปในตัว เราลองพัน ยู เค ชีสไปแจกไหม เอาแค่อันเดียวก็พอแล้วเปลือง <laughs> รู้สึกว่ามันเปลืองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพันเป็น โอ จี คันแล้วกันนะ เอาไปแจกเนี่ย ของแจกมันไม่ควรจะแพงมากไง ถ้าแพงมากเกินไปเดี๋ยวร้านจะขาดทุนเอานะ เฮ้ย ตอนนี้พืชเราโตแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บก่อน เดี๋ยวเชื้อรามันจะขึ้นเอา อันนี้เก็บมาปุ๊บ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ปลูกเข้าไปสองต้น นี่โอเค แล้วก็มานั่งพันกันต่อดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่างงานมาก ตั้งแต่มีลูกจ้างนี่รู้สึกว่างงานเลยนะเนี่ยลูกจ้างนี่ทำงานดีไหมเนี่ย ทำงานดีไหมลูกจ้าง อุ้ยค่าความสุขลดลงเยอะเลยนะเนี่ยสงสัยต้องให้ของก่อนอ่ะเอาไป <laughs> เอาของไปใช้นะเพื่อนเราจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย นี่เพิ่มมาห้าโอเคก็ยังดีนะไม่ต้องจ้างด้วยข้าวเลยนะเนี่ยคนนี้เนี่ยจ้างด้วยจอยเอาเลยเนี่ยคนนี้โอเคนี่เดี๋ยวเรามาพันต่อกันดีกว่าปล่อยลูกจ้างทำงานแล้วเราก็โปรโมทร้านอย่างเดียวพอนั่งพันอยู่ดีๆเวล up เฉยเลย <laughs> ได้อะไรมาเนี่ยได้พรมมาใหม่นะแล้วก็มี shelf ใหม่ แล้วก็อันนั้นคืออะไรอะ display คืออะไรก็ไม่รู้นะมี quest เสร็จด้วยอ๋อเราพันจอยจน quest เสร็จแน่เลยอันนี้โอเคได้มาสามสิบแต้มนะ แล้วก็นี่มานั่งพันกันต่อ <laughs> ไม่ได้พืชใหม่เราไม่สนใจครับเรามานั่งพันกันต่อดีกว่าพันให้มันเหลือไว้แค่ห้าอันพอเอ้ยอันนี้พืชเราโตและเก็บก่อนเก็บมานี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ของมาส่งเราด้วยเอ้ยลูกจ้างเราทำงานไปเนี่ยโอเคยังทำงานอยู่นะ <laughs> ยังมีความสุขอยู่นะลูกจ้างเราเนี่ยไหนดูซิความสุขโอเคเหลือยี่สิบหกนะยังเหลือเยอะอยู่แล้วก็นี่เดี๋ยวเราเติม shelf ของก่อนเติมเข้าไปอันนี้บุหรี่นี้เริ่มขายดีแล้วเนี่ยเอ้ยนี่ไงมีคนหยิบไปแล้วเก้าสิบสองบาทขอบคุณมากนะครับแล้วก็ quest เราเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็นี้เดี๋ยวเรามาพันต่อให้เสร็จก่อนอันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะพันอันเล็กหนึ่งอันนะเพราะเราจะเอาไปแพ็คบุหรี่นะมันขาดหนึ่งอันเนี่ยเอามาพันอันนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็น ยู เค Sheet โอเคอันนี้เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็มาแพ็คในกล่องโอเคเรียบร้อยบุหรี่เราได้มาเยอะเลยในวันนี้เก็บมาปุ๊บโอเคเรียบร้อยตอนนี้บุหรี่นี้ขายดีนะเนี่ยอุ้ยกดผิด <laughs> ไปกดเอา shelf ออกเฉยเลยอันนี้โอเคเหลือแปดอันแล้วนะบุหรี่เราลูกจ้างทำงานดีๆนะเดี๋ยวเราให้ของเออเราเติมให้เต็มร้อยเลยปะล่ะให้ความสุขแบบเต็มร้อยเลยไหมเดี๋ยวเราให้ ยู เค Sheet เลยบอกเลยว่าของดีนะในอันนี้อ่ะแจก ยู เค Sheet ให้ลูกจ้างเราเลยเนี่ยให้สองอันก็น่าจะเต็มร้อยแล้วมั้งลูกจ้างเราเนี่ย ไม่จ้างด้วยข้าวจ้างด้วยจอยอันนี้เราเอาของมาให้แล้วเอออันนี้อ่ะเอาให้ นี่เพิ่มยี่สิบห้าเนี่ยลูกจ้างเราจะได้มีความสุขครับเดี๋ยวเราเติมให้เต็มร้อยเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพ่นใส่หน้าสิ <laughs> แล้วก็เอาไปอีกอันหนึ่งอันนี้ นี่โอ้โหเติมความสุขเต็มครับบอกเลยว่าร้านนี้ลูกจ้างมีความสุขครับยิ้มแย้มแน่นอนครับ โอเคเรียบร้อยแล้วน่าจะมีความสุขแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เราก็จะว่างไปแจกของให้นักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวคนนี้ขอแจกของให้หน่อยอ่ะ ยู เค ชีสเลยอันนี้ เอ้ยเอ้ยเพิ่มสองแต้มเลยเหรออ๋อมันเพิ่มสองแต้มอยู่แล้วลืมไป <laughs> ลืมไปว่ามันเพิ่มสองแต้มอยู่แล้วนะอันนี้เดี๋ยวเรามาขาย ยู เค ชีสให้แล้วกันนะเออต่อราคาสักหน่อยเอา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนี่ต่อราคาครับ แล้วก็คนนี้คนนี้คนธรรมดาไม่ได้ไม่ได้เราต้องแจกที่เป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นแจกแค่นักท่องเที่ยวนะครับคนนี้นักท่องเที่ยวหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงคนนี้นักท่องเที่ยวอันนี้นักท่องเที่ยวแจกให้ แล้วก็ขาย ยู เค ชีสให้แล้วกัน เออขอต่อราคาสักหน่อยนะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ยังติดอยู่ยังโชคดีนะคนไหนนักท่องเที่ยวอีกคนนี้หรือเปล่า คนนี้คนธรรมดาไม่ได้คนนี้นักท่องเที่ยวแน่นอนถ้าเป็นนักท่องเที่ยวรู้สึกว่าจะใส่ชุดธรรมดานะไม่ใช่ชุดว่ายน้ำอ่ะเออนี่ต่อราคานิดหน่อยโอเคเรียบร้อยถ้าชุดว่ายน้ำแบบนี้จะคือแบบคนธรรมดานะเออแต่คนนี้ไม่ใช่เอ้ยคนนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะนักท่องเที่ยวป่ะอ๋อนี่ไงนักท่องเที่ยวตอนแรกก็นึกว่าเบิร์นเอาท์ <laughs> อันนี้อาขายให้ เออ นี่ต่อราคาร้อยหนึ่งเลยก็ได้มั้ง เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี สามแต้มไง แต่หวังว่ามันจะติดนะ โอเค ยังติดอยู่เนี่ยได้สามแต้มเลยนะ ถ้าร้อยหนึ่งเนี่ย แล้วก็คนนี้นักท่องเที่ยว เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ลืมไปว่าชุดว่ายน้ำไม่ใช่ แต่คนนี้ใช่ เอ้า ไม่ซื้อของผมเลยล่ะครับ <laughs> เดินหนีไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งดีกว่าเพื่อจะมีนะ คนนี้ก็ได้เนี่ย คนนี้น่าจะใช่นะ โอเค คนนี้ใช่อยู่ เอาแต่เขาไม่ซื้อของเราดิ ใครอยากจะซื้อของผมหน่อยไหมครับ ร้านผมของดีนะครับ คนนี้คนนี้ เออ คนนี้ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราแจกให้ เนี่ยไม่ซื้อเลย ทำไมไม่ซื้อของผมล่ะ นี่นี่คนนี้นักท่องเที่ยว สวัสดีครับ ผมมีของมาแจก ไม่ซื้อเฉยเลย ตอนนี้เหลืออันสุดท้ายแล้ว คนนี้ก็ได้เนี่ย นักท่องเที่ยวโอเคแจกให้ ไม่ซื้อ จนคนสุดท้ายก็ยังไม่ซื้ออยู่ดีอะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เพิ่มความนิยมของร้านเราได้นะ เราแจกให้แบบว่าค่าความสุขเขาเยอะๆนะ วันหลังเขาจะได้มาร้านเราบ่อยๆ คนนี้นี่ศูนย์แต้มเลยอะเนี่ย <laughs> แต่เราไม่มีของให้แล้วดิ เดี๋ยวเราต้องไปทำของเพิ่มนะ แล้วก็ร้านเราเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ทำงานดีหรือเปล่าเนี่ยคนนี้ น่าจะทำงานดีแล้วนะ ตอนนี้มีตังค์ตั้ง สี่พัน แล้วเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราซื้อพืชมาปลูกเพิ่มดีกว่านะ ขอดูก่อนอะไรใกล้หมด ตอนนี้พืชใหม่เราน้อยนะ เดี๋ยวเราซื้อพืชใหม่กับ White Window ไหม White Window นี่ขายออกหรือเปล่าเนี่ย White Window อาจจะไม่จำเป็นแล้วมั้ง เพราะว่าเรามีพืชใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราซื้อแค่พืชใหม่ก็พอแล้ว เออ พืชใหม่เดี๋ยวเราซื้อมาสัก สิบสอง อันไปเลยแล้วกัน สิบสอง อันราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ซื้อเพิ่มไหม แล้วก็ ยู เค ชีสด้วยเพิ่ม หก อันนะ แล้วก็น้ำยานี่เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มด้วยดีกว่านะ ซื้อเพิ่มมาสัก สี่ อันพอ โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เราจะให้เป็นส่งช้าแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองตังค์เนี่ยอันนี้ อ่ะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ระหว่างนี้ไปซื้อ โอ จี คัทมาปลูกแล้วกันนะ จะได้เอามาพันเป็นสมุนไพรให้เราได้ เราจะได้เอามาพันแจกได้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ อ่ะ ขอซื้อหน่อยครับ สิบ อัน โอเคเรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มดีกว่า ซื้อเพิ่ม สอง อันนะ เพราะกระถางเรามีแปดอัน มันจะได้ลงล็อกพอดีเป๊ะ อันนี้เอามาใส่ปุ๊บเข้าไป ก็อันนี้ด้วย นี่ โอเคเรียบร้อย โอ จี คัทน่าจะโตเร็วนะ ถ้าจำไม่ผิด เออ ใช้เวลา อุ้ย ไม่ถึงนาทีเลยนะเนี่ย โตเร็วมาก รอแป๊บๆ เดี๋ยวก็โตแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่างจังเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาพันอันนี้ต่อดีกว่านะ ไหนๆก็ว่างแล้ว เออ เราลืมดู quest เลยเนี่ย เดี๋ยวไปดู quest ก่อนดีกว่านะ เพื่อมี quest ให้เราทำระหว่างแบบว่าไม่มีอะไรทำเนี่ย <laughs> พอมีลูกจ้างทีนี้คือแบบไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย โคตรว่างเลยนะ อันนี้เรามี quest ให้แจกจอยอีกสองอันนะเนี่ย ใช้สองอันไหม น่าจะคัดอีกอันสองอันนะจอยอันนี้ แล้วก็อันนี้คือแจกไอ้ที่มันเป็นอันเล็กนะ แปดสิบ อัน อันนี้ก็ขาดอีกนิดหน่อยนะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือให้เราซื้อ shelf สองอันนะ อันนี้เพิ่ม targeting อันนี้ก็ targeting เหมือนกัน เอ๊ะ ทำไม targeting สองอันเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้ targeting สามสิบ เปอร์ เยอะจังเลยเนี่ย <laughs> ทำไม targeting เยอะจังเลยอ่ะ อันนี้คือให้เราแบบสูบเองเหรอ สูบเองร้อยกรัมเหรอ อันนี้เราไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ให้เราเก็บ ยู เค ชีสหนึ่งร้อยกรัม Quality หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ทำง่ายนะ เพราะปกติเราก็เกินอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ขายอะไรอะ่ะอันนี้ขายได้ด้วยเหรอ ขายบ้องได้ด้วยเหรอเนี่ย สี่สิบ อัน แต่ยังเยอะเลยนะ <laughs> มันขายยังไงอันนี้อ่ะ คืออันนี้มันเอาไปขายได้เหรอ เอามาวางที่เชลฟ์อย่างนี้เหรอ เพิ่งรู้ว่าขายได้เนี่ย เดี๋ยวลองขายดูแล้วกันนะ น่าจะราคาแพงอยู่ แล้วก็นี้พืชเราโตเรียบร้อย เก็บก่อน ปึ๊บ อ่าโอเค แล้วก็อันนี้อ่ะปลูกเพิ่ม ถ้าอันนี้มันขายได้ราคาน่าจะแพงมากเลยนะ แต่ต้องขายโคตรเยอะ <laughs> ขายโคตรเยอะเลยนะ ขอดู quest ต่อซิว่ามี quest อะไรอีกหรือเปล่า เมื่อกี้เราดูถึง quest นี้ต้องขาย สี่สิบ อันเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ให้เราซื้อตู้เซฟนะ อันนี้เหมือนจะเป็นที่เก็บเงินนะตู้เซฟอันนี้ ถ้าจะไม่ผิดราคา หนึ่งพัน นะอันนี้เนี่ย แล้วก็นี้อัปเกรดพื้น เออจริงๆเราซื้อพื้นอันนี้ได้นะ แต่จะเปลืองตังค์หรือเปล่าเนี่ยเรามีตังค์ สามพันเก้าร้อย อ่ะ ตังค์เราก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะเลยนะ แล้วก็มีตู้เซฟอันเนี้ย ตู้เซฟมันเอาไว้กันโจรเข้าร้านเหรอ มีโจรเข้าร้านเราหรือเปล่าในเกมนี้ เออนี่ไงมันบอกว่าไอ้ตู้เซฟอันนี้มันจะเอาไว้กันโจรเข้าร้านนะ มันเอาไว้กันโจรขโมยเนี่ย แปลว่าเกมนี้มีโจรด้วยเหรอเนี่ย อันตรายแหละ <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นเนี่ย แต่ตอนนี้คงไม่มีหรอกมั้ง แต่ซื้อเผื่อไว้ดีไหม เออ เดี๋ยวเราซื้อไปแล้วกันนะ เพราะเรากลัวโดนขโมยเนี่ย อันนี้ หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีของใหม่มาตอนเรา level up นะ เออคืออันนี้เหรอ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะขายของนะ เดี๋ยวเราซื้อมาด้วยเลยแล้วกันนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยถ้าส่งด่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เอาส่งช้าๆแล้วกันนะ ราคาไม่สู้จริงๆเนี่ยราคาแพงมาก โอเค นี่ของเรามาส่งเรียบร้อยแล้วเป็นพืชนะอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งปลูกกันดีกว่า วันนี้ว่าง <laughs> วันนี้นี่ว่างทั้งวันครับ มีลูกจ้างเนี่ย อันนี้อ่ะเอามาปลูกก่อน นี่ปลูกเข้าไปเลย แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเหลือหนึ่งนาที เดี๋ยวเราใส่เพิ่มแล้วกัน อันนี้อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้หมด นี่ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เราว่างๆเรามานั่งพันอันนี้กันต่อดีกว่านะ พันเป็น โอ จี คัทแล้วกันนะ จะได้แบบไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะเท่าไหร่ เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้มันมีอะไรขึ้นมา โจรเหรอ วันนี้ใครเนี่ย นายเป็นใครเนี่ยเพื่อน มันบอกว่าคนนี้มีกลิ่นเหม็นนะ ไล่ไปก็ไม่ไปด้วย อย่าบอกว่าเราต้องซื้ออาวุธอะ เกมนี้มันมีอาวุธอยู่นะ สงสัยเราต้องใช้อาวุธหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สงสัยเราต้องซื้ออาวุธมาแน่เลยเนี่ย มันมีคนมา สงสัยต้องซื้อกระบองอันนี้ สั่งด่วนเลย <laughs> สั่งด่วนมาเลยครับกระบองอันนี้ มีคนบุกร้านเรา มันจะทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านเรานะเนี่ย น่าจะทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านใช่ไหมเนี่ยคนนี้ เอ้ย พืชโตขอเก็บก่อน อันนี้เก็บมาก่อน ปึ๊บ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  เก็บมา อันนี้โอเคแล้วก็ปลูกเพิ่มเลยละกัน ปลูกเพิ่มมา โอเคเรียบร้อย แล้วก็นี่ของเรามาส่งเรียบร้อยแล้ว เอ้ย ไปไหนแล้วไอ้คนนี้ จะเดินไปไหน เอ้ย เอ้ย มันก่อกวนลูกค้าเรา ก็กวนลูกค้าเหรอ ก็กวนลูกค้าเหรอ ตีเลยตี ตีหลังหักเลย อย่ามาอีกนะ อย่ามาร้านเราอีกนะ <laughs> สลบเลยนะเนี่ยคนนี้เนี่ย เอ้ย ตื่นมาแล้ว ไปเลยนะ ไปเลย โอ้โห มันก็กวนลูกค้าเราอะคนนี้อะเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าร้านจะแย่เอานะเนี่ย เออ แล้วก็อันนี้มีแมลงขึ้น ฉีดสเปรย์ก่อน นี่ โอเคเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ไม่เห็นมีใครมาซื้อเลยไอ้บ้องอันนี้อะ dumpster บ้องเนี่ย ไม่มีใครซื้อเลยนะ ซื้อสักคนสิ บุหรี่ก็ขายไม่ออกเนี่ย ทำไมไม่ซื้อกันเลยเนี่ย แล้วลูกจ้างเราเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ โอเค ความสุขยังเยอะอยู่นะ ถ้ายังมีความสุขเราก็ปล่อยให้เขาขายไปแล้วกัน เดี๋ยวเรามาพันกันต่อดีกว่า เมื่อกี้เกิดความวุ่นวายนิดหน่อยนะ มีคนมาก่อกวนร้านเรานะ ตอนแรกก็งงอยู่ว่าอาวุธเอาไว้ทำอะไรเกมนี้ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเอาไว้ทำอะไร <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบรู้แล้วว่าเอาไว้ตีไอ้พวกนี้นี่เองนะ อันนี้อันสุดท้ายแล้ว โอเคเรียบร้อย นี่ได้มาเยอะเลยนะเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ลูกจ้างเราสักหน่อยดีกว่า ลูกจ้างเราจะได้มีความสุข อันนี้เราให้ ยู เค ชีสเลยนี่ ให้ของดีเลยครับ ลูกจ้างเราจะได้มีความสุขนะ นะอย่าเครียดนะทำงานไปนะ <laughs> ไม่จ้างด้วยข้าวครับจ้างด้วยบุหรี่เนี่ย อันนี้โอเคเก็บมาเรียบร้อยเราซื้ออะไรมาเนี่ย อ๋อเราซื้อตู้เซฟมานี่ ตู้เซฟเราซื้อมาเราต้องวางไว้ไหม แล้วก็ซื้ออันนี้มาด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวทำไมต้องวางตรงพื้นหรอ เออถ้างั้นวางไว้นี่แล้วกันนี่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ของเข้าไปเป็นบุหรี่หรอ หรือว่าไม่ใช่บุหรี่ หรือว่ามันต้องใส่อันนี้หรือเปล่าอ่ะ ไอ้บ้องอันนี้อาจจะใช่นะ ส่วนอันนี้เป็นชั้นบุหรี่ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นของบ้องหรือเปล่า นี่อันนี้ ใช่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่ชัวร์นะ แต่คิดว่าอาจจะใช่ โอเค นี่ตอนนี้เรามีของขายเพิ่มแล้ว แต่บุหรี่นี่ขายไม่ออกเลยเนี่ย จะมีใครซื้อไหม ซื้อสักคนหน่อยสิ แล้วเรามันจะได้แบบมีตังค์หน่อยเนี่ย แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปแจกของให้คนหน่อย เราจะได้เสร็จ quest ไอ้คนนี้ไม่ได้ ต้องเป็นนักท่องเที่ยวคนนี้ เออ แจกจอยให้อันนี้ นี่โอเค เอ้ยเสร็จ quest เลยเหรอ โอเคเสร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะ ขาดอันเดียวจริงๆด้วยนะเนี่ยอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขายของให้ด้วยแล้วกัน เออ ขายเป็น ยู เค ชีสแล้วกันนะ ขอต่อราคาสักหน่อยเอาร้อยหนึ่งเลยเปล่า อุ้ยเจ็ดสิบเปอร์จะติดไหมอะเจ็ดสิบเปอร์มันก็สูงนะ ติดอยู่แล้วแหละ เอ้ย นี่ไงติดจริงด้วย เอาแต่ทำไมไม่ได้สามแต้มอะทำไมได้แค่สองแต้มไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ เออ เดี๋ยวเราจะแจกเป็นอันนี้แล้วกัน ยู เค อันนี้ต่อราคาแปดสิบบาทแล้วกัน นี่โอเคเรียบร้อย ไล่แจกทีละคนเลยเนี่ย คนนี้นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวแจกเป็นจอยอันนี้ แล้วก็ขายให้เป็น ยู เค ชีสแล้วกัน ขอต่อราคาสักหน่อยนะครับ อุ้ยเจ็ดสิบเปอร์ไม่น่าติดนะเนี่ย เอาแปดสิบสองเปอร์แล้วกันนี่ โอเคเรียบร้อย คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย เออ เดี๋ยวผมแจกให้ครับ แจกให้ทุกคนที่เดินผ่าน โอเคเรียบร้อย เขาไม่ซื้อนะคนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราแจกให้คนนี้ด้วยแล้วกัน นี่แจกให้ทุกคนครับ ร้านเราใจดีแจกให้ทุกคนนะ นักท่องเที่ยวแจกให้ ถึงแม้นายจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวเราก็จะแจกให้เหมือนกัน เพราะเรามี quest ไง <laughs> ถ้าไม่มี quest คงไม่แจกให้แล้วเนี่ย อันนี้อาจแจกให้ โอเค ไล่แจกทีละคนเลยเนี่ย เออ คนนี้แจกอันนี้ อันนี้ แล้วก็ขายของด้วย ขายเป็น purple ไปแล้วกัน เพราะว่า purple ก็เยอะเหมือนกัน เอ้ย เอ้าพลาดเลย ขอโทษครับ <laughs> ขึ้นราคานิดหน่อยนี่คือแบบโกรธเลยนะเนี่ย อ่ะ คนนี้คนนี้แจกให้ปึ๊บ โอเค ไม่ซื้อด้วย หลังๆนี่ไม่ค่อยซื้อของเรากันเลยนะเนี่ย อ่ะ คนนี้แจกให้ แล้วก็ขายของให้ เออ อันนี้ต่อราคานิดหน่อยก็พอละมั้ง อ่ะ นี่แค่นี้พอ ถ้าต่อเยอะเดี๋ยวเขาอารมณ์ไม่ดี อ่ะ คนนี้ด้วย แจกให้ ทำไมไม่ซื้อเลยคนพวกนี้เนี่ย หลังๆมานี้เดินขายไม่ค่อยออกเลยเนี่ยไม่มีใครซื้อเลยอะสงสัยต้องการเดินไปซื้อที่ร้านเองนะ คนนี้คนนี้แจกให้ครับ เนี่ยไม่ซื้อเหมือนกันนะทำไมไม่ค่อยซื้อกันเลยอะคนนี้อะ คนนี้ซื้อของเราไปยังอะคนนี้ทำไมแจกให้ไม่ได้เนี่ย ซื้อของเราไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะทำไมแจกไม่ได้ก็ไม่รู้ แล้วก็คนนี้อ่ะคนนี้แจกให้ โอเค คนนี้ซื้ออยู่นะ ขอราคาร้อยสองบาทนะครับ นี่โอเคเรียบร้อย รู้สึกว่าต้องเกินหนึ่งร้อยหนึ่งบาทขึ้นไปนะมันถึงจะได้แบบแต้มสามแต้มอ่ะ ตอนนี้เหลือสามอันเดี๋ยวเราไปแจกให้ครบก่อน เออคนนี้แจกให้ แล้วก็ขาย ยู เค ชีตให้อันนี้ นี่โอเคเรียบร้อย เหลือสองอันสุดท้ายเท่านั้น มีใครต้องการไหมครับ มีแต่คนซื้อของเราไปแล้วเนี่ย <laughs> พอซื้อของเราไปแล้วแล้วมันจะแจกให้ไม่ได้ไง เออ แต่ก็ดีแล้วแหละ มีคนซื้อให้ก็ดีแล้วเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่เราต้องจ่ายเงินแล้วเหรอ ใช่ไหมเฮ้ยบอส สวัสดี คืออะไรอ่ะ คือขึ้นเขียวๆนี่คืออะไรอ่ะ คือ skill ขึ้นหรือเปล่าอ่ะ อาจจะใช่ก็ได้นะ เอ้า quest เสร็จเฉยเลย quest ปลูก ยู เค ชีเราเสร็จนะเมื่อกี้นี้ แล้วตกลงคนนี้คืออะไรอ่ะ หรือว่าเราต้องอัปเกรดในนี้หรือเปล่าอ่ะ เราอาจจะอัปเกรดลูกจ้างได้ก็ได้นะ เพราะว่ามี skill เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้อ่ะ เออ นี่ไงอัปเกรดเวลขึ้นมาแล้วนะ คือเราสามารถอัพเวลได้ใช่ไหม นี่ไงการขายเลเวลสองและ อย่างนี้ก็ดีเลยนะเนี่ย ปล่อยให้ขายไปเรื่อยๆจะได้เวล up นะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราซื้อพืชเพิ่มก่อน พืชเราหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราซื้อพืชมาอย่างละแปดแล้วกันนะ อันนี้ purple นี่คือแบบต้องซื้อไหมเนี่ย ซื้อไปแล้วกันนะเผื่อต้องใช้อยู่ เพื่อยังจำเป็นต้องใช้เพื่อลูกค้าต้องการอยู่นะ แล้วก็ให้ส่งช้าๆแล้วกัน เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าต้องใช้เงินเยอะหน่อยอ่ะ อันนี้อ่ะสั่งมาเรียบร้อย เออมี quest อีกไหมขอดู quest ก่อน เอ้ย quest นี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย quest แจกของเนี่ย น่าจะขาดอีกอันสองอันนะ เอ้ยแล้วก็มี quest ใหม่อันนี้มาด้วยอะเนี่ย อันนี้คือให้เราไล่ไอ้นี่นะไอ้ไล่ไอ้คนตัวเหม็นน่ะ เมื่อกี้เราเจอเป็นหนึ่งคนนะ ตอนนี้ขาดอีกสองคน อันนี้ อันนี้เราควรทำไหมเนี่ย เอ้ยเราได้ตู้เซฟมาแล้วนี่ ตู้เซฟเราต้องวางปะ ตู้เซฟนี่ไงตู้เซฟเรา ตู้เซฟเราวางอย่างนี้เลยเหรอ เอาวางเลยแล้วกัน <laughs> วางเพื่อเสร็จ quest เลยแล้วกัน วางอย่างนี้นี่โจรบอกว่ายกไปทางตู้เซฟก็ได้อะเนี่ย คือเราฝากเงินได้เหรอ ไม่เห็นมันจะฝากได้เลยอะหรือว่ามันเอาไว้ป้องกันอย่างเดียว <laughs> เป็นเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย เป็นของศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยเอาไว้ป้องกันร้านเนี่ย เออบ้องเราขายออกแล้วเหรอ เอ้ยอันนี้ขายออกไปแล้วนะบ้องอะเราสามารถขายบ้องได้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะขายไม่ออกเนี่ย แล้วตอนนี้ทำอะไรดีเนี่ย รู้สึกว่างจังเลยเนี่ย เออลืมไปว่าเดี๋ยวเราต้องไปพันแจกนี่นา เดี๋ยวเราต้องพันแจกอีกสักสองสามอันนะ เดี๋ยวซื้อกระดาษก่อน กระดาษเดี๋ยวซื้อมาสักสามสิบสองอันไปเลย นี่เก้าสิบหกบาท เออค่าส่งเป็นส่งด่วนแล้วกันนะ เพราะมันถูกดี แล้วก็ joint paper นี่หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มมาด้วยแล้วกันนะ อันนี้สั่งมาสักยี่สิบไหม ค่าส่งทั้งหมดสี่สิบสามบาท อ่ะสั่งมาเลยแล้วกัน ปึ๊บ นี่ ตังค์เราเหลือ สี่พัน แล้วตอนนี้ ตอนนี้ตังค์มันก็หมุนเรื่อยๆนะ ก็คือแบบว่ามันก็ มันก็หมดอ่ะ <laughs> มันใช้มันก็หมดนะ แต่คือแบบพืชเรามันเยอะขึ้นไง เดี๋ยวถ้าเราขายพืชหมดมันน่าจะได้ตังค์เพิ่มเลยมั้ง เออ นี่เดี๋ยวเรามาพันที่เหลือก่อนนะสองอันสุดท้ายสองอันสุดท้ายสำหรับการแจก แล้วหลังจากนี้เราก็คงจะไม่ค่อยแจกแล้วเพราะเราจะเอาไปทำบุหรี่นะ โอเคเรียบร้อย อันนี้แจกให้ อุ้ยนี่ไงเสร็จ quest เรียบร้อยแล้ว ได้ตังค์มาแปดร้อยขอบคุณมากครับ รู้สึกว่าจะได้ quest ใหม่มาด้วยนะ ถ้าให้เราเดาก็คือ quest แจกแน่เลยเนี่ย แบบว่าแจกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยคนอะไรอย่างนี้ น่าจะใช่ เราคิดว่าใช่แน่ๆ คอยดู <laughs> บอกเลยว่าใช่แน่ๆเลยเนี่ย ให้เราแจกร้อยหกสิบอัน เหนื่อยเลยเนี่ย <laughs> นั่งพันกันเหนื่อยเลยนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยแน่ๆอันนี้ปิดไปเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะ ตอนนี้รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยเนี่ย <laughs> โอเคถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะรู้สึกว่างงานทันทีเลยเนี่ยเมื่อมีลูกจ้างเนี่ยจากแรกๆงานหนักตอนนี้คือแบบว่างสามารถเดินเที่ยวได้เลยเนี่ยตอนนี้โอเคถ้างั้นก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปละครับบ๊ายบาย